สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูช็อกโกแลตปั่นแต่งลายสวยๆให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม น่ากินมากเลยครับทุกคน อันนี้เป็นศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ วันนี้กับเมนูช็อกโกแลตปั่นแต่งลายสวยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา top ฟองนมก่อนนะครับ เพื่อแต่งลายหรือว่าทำลวดลายนะครับทุกคน อืม ว้าว สมุนละมุนน่ากินมากเลยครับ อืม ทีนี้เราก็จะมาราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ เพื่อแต่งลายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ราดลงไปเลยครับ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเป็นลายสไปเดอร์แมนให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว้าว มาดูกันนะครับ ขีดไปเลยครับ อันนี้เป็นลายสไปเดอร์แมนนะครับทุกคน อันนี้เป็นศิลปะในแก้วกาแฟและในแก้วเครื่องดื่มนะครับทุกคน อืม สวยงามไหมครับทุกคน ว้าว น่ากินมากเลยครับทุกคน อืม ว้าว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูช็อกโกแลตปั่นแต่งลายสวยๆนะครับทุกคน สวยงามไหมครับ น่ากินไหมครับ